ในปัจจุบันนี้กองทัพของไทยได้มีการยกระดับการเดินหน้าพัฒนาวิจัยและผลิตอาวุธแบบต่างๆขึ้นมาใช้งานเอง โดยเฉพาะแม่นเป็นประเภทของระบบปืนใหญ่ขนาดต่างๆ ซึ่งมีการผลิตขึ้นในประเทศ รวมทั้งบรรดาปืนคก ปืนคอแบบอัตราจร และหนึ่งในนั้นอาวุธเด็ดที่สำคัญที่สุดในบรรดาปืนคอแบบอัตราจรของกองทัพไทย ก็คือระบบเครื่องยิงลูกระเบิดอัตโนมัติในรุ่นของ ATMM ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งในปัจจุบันระบบดังกล่าวได้มีการผลิตเข้าประจำการอยู่ในกองทัพของไทย เป็นจำนวนประมาณ ยี่สิบสี่ ระบบแล้ว และในอนาคตยังจะมีการรับมอบเพิ่มเติม ซึ่งคาดการณ์ว่าตัวเลขที่มีการประจำการจะสูงถึง ห้าสิบ ระบบในอนาคตอันใกล้นี้ โดยปืนใหญ่แบบ ATMM จุดประสงค์เป้าหมายในการผลิตขึ้นมา ก็เพื่อต้องการเอามานำใช้เพื่อสนับสนุนให้กับกองกำลังฐานราบทั้งภาคพื้นดินและก็ปฏิบัติการการโจมตีในระยะใกล้แบบประชิด โดยอาศัยการปรับเปลี่ยนหรือว่าการแก้ไขข้อบกพร่องช่องว่าง ที่มีอยู่ในบรรดาระบบปืนคอแบบรุ่นเก่าที่มีที่ตั้งแบบคงที่ ซึ่งข้อเสียของระบบดังกล่าวนั้นก็คือ มันอาจจะตกเป็นเป้าจากการโจมตีตอบโต้ของฝ่ายศัตรูได้ง่าย หลังจากที่มีการยิงไป ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้เฮ็ดให้ในปัจจุบันอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยมีการคิดค้นและก็พัฒนาแบบใหม่ขึ้นมา ก็คือนำเอาระบบปืนคอขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร มาติดตั้งกับรถบรรทุกเคลื่อนที่แบบอัตราจรเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของมัน เพิ่มอัตราการอยู่รอดในสนามรบให้สูงขึ้น เนื่องจากว่ามีความสะดวกง่ายดายและใช้ระยะเวลาสั้นในการติดตั้งและก็การเตรียมการ ในการโยกย้ายตำแหน่ง เพื่อบ่ให้ศัตรูนั้นสามารถกวดพบหรือว่าทำการตอบโต้ได้ โดยความสำเร็จดังกล่าวของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยแม่นได้รับการช่วยเหลือ การถ่ายทอดเทคโนโลยีจากอิสราเอล ในการพัฒนาระบบปืนใหญ่แบบอัตราจรขึ้นมา ในรุ่น ATMM ซึ่งระบบดังกล่าวมีการพัฒนาให้สามารถทำการโหลดลูกปืนหรือว่าการยิงแบบอัตโนมัติได้ ซึ่งเป็นข้อดี และก็เป็นการประหยัดกำลังพลในการควบคุม ซึ่ง ATMM มีระยะการยิงหวังผลไกลสูงสุดนับตั้งแต่ แปด กิโลเมตร ไปจนถึงระดับ สิบเอ็ด กิโลเมตร สำหรับระยะการยิงที่มีประสิทธิภาพ และนอกจากนี้ในส่วนของตัวรถบรรทุกก็ยังสามารถทำการติดตั้งบรรทุกในส่วนที่เป็นเครื่องลูกปืนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรลงไป ເຮັດໃຫ້ມັນມີຄວາມພ້ອມໃນການຈະໃຊ້ງານ ໂດຍບໍ່ຈຳເປັນທີ່ຈະຕ້ອງມີການອາໄສການລຳລຽງເຄື່ອງລູກປືນຈາກລົດບັນທຸກຄັນອື່ນ ເຊິ່ງການປະຕິບັດງານຂອງ A T M M จะสามารถเข้าถึงพื้นที่ความขัดแย้งในระยะใกล้ได้ เพื่อปฏิบัติการโจมตีและก็ย้ายที่ตั้งออกจากพื้นที่ความเสี่ยง ซึ่งจุดเด่นของมันก็คือ มันมีขนาดที่น้อยกระทัดรัดแตกต่างจากประเภทของระบบปืนใหญ่อย่างเช่น A T M G ที่เป็นระบบปืนใหญ่แบบอัตราจร ซึ่งมีระยะการยิงไกลสูงถึงระดับ สี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งถ้าหากว่านำใช้ระบบปืนใหญ่ A T M G ในสนามรบการต่อสู้แบบประชิด มันอาจจะบ่มีความเหมาะสม ด้วยเหตุผลดังกล่าวเฮ็ดให้ A T M M ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์การสู้รบแบบระยะใกล้ระยะประชิด โดยอาศัยเครื่องยิงลูกปืนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ที่มีอานุภาพการทำลายล้างสูง โดยในปัจจุบันการพัฒนาระบบดังกล่าวของกองทัพไทย แม่นอยู่ภายใต้การพัฒนาโดยทางด้านหน่วยงาน ดี ที ไอ ควบคู่กันกับระบบปืนใหญ่แบบ A T M G ซึ่งเป็นหน่วยงานอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย และมีแผนจะผลิต A T M M ขึ้นมาประจำการเป็นจำนวนหลายรวมทั้งการส่งออกขายไปยังต่างประเทศ ซึ่งต้นแบบเทคโนโลยีดังกล่าวก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ไทยได้รับมอบจากอิสราเอล และเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าในปัจจุบันมีอาวุธยุทโธปกรณ์หลากหลายชนิดที่ไทยได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากอิสราเอลโดยตรง จนเฮ็ดให้สามารถทำการค้นคว้าวิจัยและก็ผลิตขึ้นอยู่ในประเทศได้สำเร็จ ซึ่งถ้าเราจะมีการรวบรวมบรรดาระบบอาวุธยุทโธปกรณ์แบบต่างๆ ที่อิสราเอลถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับไทยที่เป็นอาวุธประเภททันสมัยก็มีหลายชนิด ยกตัวอย่างเช่นปืนใหญ่แบบ A T M G และระบบเครื่องยิงขีปนาวุธระยะไกลความแม่นยำสูงแบบ ดี สิบเอ็ด A P U L S ระบบจรวดต่อต้านรถถังและก็ ยู เอ วี โดรนแบบ Hermes รวมทั้งเทคโนโลยีของระบบป้องกันภัยทางอากาศ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งระบบอาวุธที่จะได้รับมอบจากอิสราเอลในอนาคต โดยเฉพาะแม่นในรุ่นบารัก แปด ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งระบบอาวุธที่ทางด้านกองทัพของไทยได้รับมอบจากอิสราเอล ซึ่งจะมาควบคู่กันกับปืนใหญ่แบบ A T M G ก็คือแบบ A T M M และในปัจจุบันก็มียอดการประจำการทั้งหมดประมาณ สามสิบสี่ ระบบ จากข้อมูลล่าสุดที่มีการอัปเดต และในอนาคตจะเพิ่มเป็น ห้าสิบ ระบบ และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ ในปัจจุบันยังบ่เป็นที่ชัดเจนว่ากองทัพของไทยเคยนำใช้เครื่องยิงลูกระเบิดรุ่น A T M M ในสนามรบความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับทางกองทัพของกัมพูชาหรือบ่ เพราะว่าระบบปืนใหญ่ประเภท ATMG นั้นถือว่ามีการนำใช้ไปแล้ว และก็มีการประกาศยืนยันการนำใช้ตัวจริงอย่างชัดเจน แต่ว่า ATMM ที่เป็นระบบปืนคกหรือว่าปืนคอ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ในส่วนดังกล่าวนี้อาจจะยังบ่ทันมีการนำใช้เพราะว่าการสู้รบระหว่างไทยและกัมพูเชียฮอบล่าสุดนี้เป็นการสู้รบกันแบบระยะไกล ตอบโต้กันด้วยปืนใหญ่และก็เครื่องยิงจรวดในตระกูล บี เอ็ม สิบเอ็ด ครับ ซึ่งถ้าหากว่าการสู้รบมีลักษณะติดพันแบบระยะใกล้ ATMM ก็อาจจะถูกนำเอาออกมาใช้ในการตอบโต้ต่อกับกองทัพของกัมพูเชียเช่นเดียวกัน ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในระบบปืนคกแบบอัตจร รุ่นใหม่ที่ดีที่สุดและทันสมัยที่สุด ที่กองทัพของไทยมีการพัฒนาขึ้นมา และในปัจจุบันก็มีแผนจะผลิตเข้าประจำการเป็นจำนวนหลายกว่า ห้าสิบ ระบบ รวมทั้งแผนการสำหรับการผลิตเพื่อการส่งออกในอนาคต ซึ่งนี่ถือว่าเป็นบาดก้าวที่สำคัญสำหรับกองทัพของไทย ทั้งในแง่ของการค้นคว้าวิจัยและก็การดัดแปลงอาวุธ ให้เข้ากับสภาพสนามรบความขัดแย้งตัวจริง และทางช่องเองก็มีความมั่นใจว่าถ้าหากในอนาคต ความขัดแย้งระหว่างไทยและก็กัมพูเชียปะทะขึ้นอีกครั้ง กองทัพของไทยอาจจะนำเอาบรรดาระบบอาวุธ แบบใหม่ๆที่มีความทันสมัย ที่เป็นอาวุธที่ค้นคว้าวิจัยพัฒนาในประเทศ ออกมานำใช้ตัวจริง เพื่อเป็นการทดสอบประเมินประสิทธิภาพ และก็จะนำไปสู่การปรับปรุงแก้ไขพัฒนาให้ดีขึ้น เช่นเดียวกันกับบรรดาระบบอาวุธชนิดอื่นๆ ที่ไทยเองก็มีการนำเอามาใช้แล้ว ยกตัวอย่างเช่นระบบเครื่องยิงขีปนาวุธ ดี ที ไอ หนึ่ง จี และก็ปืนใหญ่ ATMG รวมทั้งโดรน